Good morning darling สวัสดีตอนเช้าที่รัก What are you doing darling คุณกําลังทําอะไรที่รัก I'm making breakfast darling ฉันกําลังทําอาหารเช้าที่รัก I'm eating breakfast darling ฉันกำลังทานอาหารเช้าที่รัก I'm drinking coffee darling ฉันกำลังดื่มกาแฟที่รัก I'm going to work I love ฉันกำลังทำงานที่รัก I'm working to exercise darling ฉันกำลังเดินออกกำลังกายที่รัก คุยอิ่งโทรบายซัมติงเดียฉันกำลังไปซื้อของที่รัก I didn't do anything daring ฉันไม่ได้ทำอะไรที่รัก Today I'm on vacation วันนี้ฉันหยุดพักร้อน How many days do you r e s t daring คุณพักกี่วันที่รัก I'm letting for one week, darling. ฉันพักหนึ่งสัปดาห์ที่รัก I have something to do, darling. ฉันมีบางอย่างที่ต้องทำที่รัก Wishing you a happy holiday. ขอให้คุณมีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนค่ะ What will you eat today? วันนี้คุณจะทานอะไร I don't know. y e t ฉันยังไม่รู้เหมือนกัน Why are you asking? คุณถามทำไม I want to know. ฉันอยากรู้ anything อะไรก็ได้ is t up to me ไรแล้วแต่ฉันใช่ไหม t h a s r อะไรใช่แล้วค่ะใช่แล้วครับ Are you hungry? Quýnh hiểu máy. I am not hungry yet. Chẳng nhận máy hiểu. I'm very really hungry. Chẳng hiểu mà. The food is ready. อาหารพร้อมแล้ว You can eat now ทานได้แล้ว Do you add more คุณเพิ่มอีกไหม I add ฉันเพิ่ม I don't add. ฉันไม่เพิ่ม I'm full. ฉันอิ่มแล้ว I'm enough. ฉันพอแล้ว I'm not enough. ฉันไม่พอแต่อ n o ัทพอได้แล้ว You can stop now หยุดได้แล้ว Never stop ไม่หยุด I don't stop ฉันไม่หยุด You are sure คุณแน่ใจ Yes I'm sure ใช่ฉันแน่ใจ Then you do ถ้าง,งานคุณทำ Yes I did it myself ได้ฉันทำเอง You are very clever คุณเก่งมาก Thank you for the compliment ขอบคุณสำหรับคำชม i u telling the truth. คุณพูดจริงใช่ไหม Yes, I'm telling the truth. ใช่ฉันพูดจริง You are very cute. คุณน่ารักมากๆ Yes, you are right. ใช่แล้วคุณพูดถูก you speak very well คุณพูดดีมาก you can speak right คุณพูดไม่ถูก v e r i d ideas o m e t h i n g wrong ฉันพูดผิดตรงไหน What might I say? ฉันต้องพูดว่าอย่างไร I did not hear. ฉันไม่ได้ยิน I don't know about it. ฉันไม่รู้เรื่อง Can you say it again? คุณพูดอีกครั้งได้ไหมย s ส s p e าร o r r y คุณพูดชา้าช้า you speak quickly คุณพูดเร็วเร็วได้ไหม I can n o t say ฉันพูดไม่ได้ y คุณ u s t d อีกคุณต้องทำให้ได้ Yes yeah, I m มา t do it ได้ฉันต้องทำให้ได้ Can you promise me คุณสัญญากับฉันได้ไหม Yes I promise ได้ฉันสัญญาย o u p พร m i ม e ดมิคุณสัญญากับฉันแล้วนะโดยยืมก็เก็บยืม p พร m i ม e คุณอย่าลืมสัญญานะ I นวิวนี้เบอร์โซกเกตฉันจะไม่มีวันลืม y o u r e m e m b e r your ออรคุณจําคําพูดของคุณไว้นะ Of course แน่นอน See you again แล้วเจอกันใหม่ I hope so ฉันหวังว่าเช่นนั้น I hope so o n ฉันหวังว่าเร็วๆนี้ Can you show me ทำให้ฉันดูได้ไหม What would you w r i t e to watch คุณอยากดูอะไร What you cook ด uh ูคุณทำอาหาร Can you teach me mm hmm. คุณสอนฉันได้ไหม Yes yeah. I can teach you ได้ฉันสอนให้ได้ mm hmm. Can you make me see ทำให้ฉันเห็นได้ไหม What would you like to see? คุณอยากเห็นอะไร I want to see your face. ฉันอยากเห็นหน้าคุณ Have you seen it y e t คุณเคยเห็นหรือยัง I have never seen. ฉันไม่เคยเห็น w o u l d you like to see it คุณอยากเห็นใช่ไหม Yet yeah, I would like to see ใช่ฉันอยากเห็น Are you ready คุณพร้อมอยัง I'm ready. i ั r e ร้ y ม a y o u r e a r e v e r a y h a d d y o m e a d y I'm a d y o m e a y r e a r e y e a y i r e a y i e a d y I'm r e a y i e a d y i r e y r e d y r d y คุณดูดีมาก Thank you for the compliment ขอขอบคุณสำหรับคำชม Can I have your phone number? ฉันขอหมายเลขโทรศัพท์คุณได้ไหม Can I have your WhatsApp? ฉันขอ WhatsApp คุณได้ไหม โอเคได้สิ e n นส่งแล้วลิซีได้รับแล้ว thank you very much ขอบคุณมากๆ How are y ด้วยอิ่ m ไม o หรอที่รักสบายดีไหมดารีคไฟที่รักฉันสบายดี I miss you ฉันคิดถึงคุณ I want to go you. Chân nhạc bài hạ I want to go and be with you. Chân nhạc bài hữu gặp I want to marry you. Chân nhạc đại gặp I want you to be my wife. ฉันอยากได้คุณมาเป็นภรรยาของฉัน I want you to be my husband ฉันอยากได้คุณมาเป็นสามีของฉัน I want you to be my girlfriend ฉันอยากได้คุณเป็นแฟน Will you be my girlfriend เป็นแฟนกับฉันไหม Would you like to be my girlfriend มาเป็นแฟนกับฉันไหม What did you say คุณพูดว่าอะไร I did not hear ฉันไม่ได้ยิน I love you ฉันรักคุณออสวยสิง่ายจัง it it that easy มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ today i would like to end the clip here วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next คลิปคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ thank you for clicking follow ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะฝากด like, กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิง่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ